โลจิสติกส์และโซ่อุปทาน เป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านการขนส่งและการค้าระหว่างประเทศ โดยเขตพื้นที่ภาคตะวันออก ถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทางการค้า การขนส่งทั้งในประเทศและต่างประเทศ คณะโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา มีภารกิจหลักในการเปิดการเรียนการสอนทั้งหลักสูตรในระดับปริญญาตรี หลักสูตรมหาบัณฑิต และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต เพื่อผลิตบุคลากรที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญ ด้านการจัดการโลจิสติกส์ และโซ่อุปทาน การค้าและการบริการระหว่างประเทศ เพื่อรับรองความต้องการของภาคธุรกิจ และอุตสาหกรรมที่มีการขยายตัวเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว รวมถึงการตอบสนองต่อการเกิดขึ้นของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ตลอดระยะเวลา นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จากวิทยาลัยการพาณิชยนาวี จวบจนมาเป็นคณะโลจิสติกส์ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เรามุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพนิสิตคณะโลจิสติกส์ให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลง ทั้งทางด้านเทคโนโลยี ภาษาต่างประเทศ ควบคู่กับการฝึกปฏิบัติ เพื่อเพิ่มพูนทักษะทางวิชาชีพ โดยเปิดสอนหลักสูตรในระดับปริญญาตรี และบัณฑิตศึกษาในเจ็ดสาขาวิชาด้วยกันคือ หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต ได้แก่ สาขาวิชาการค้าระหว่างประเทศ และการจัดการโลจิสติกส์ สาขาวิชาธุรกิจพาณิชยนาวี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตได้แก่ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมพาณิชยนาวี สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ และสาขาวิชาวิทยาการเดินเรือ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ และโซ่อุปทาน และหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์ และโซ่อุปทาน ปัจจุบัน คณะโลจิสติกส์ได้ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถ ควบคู่คุณธรรมและจริยธรรม ตรงตามความต้องการของผู้ประกอบการและสังคม อีกทั้งเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ นอกจากนี้ คณะโลจิสติกส์ได้มุ่งเน้นการพัฒนาและเชื่อมโยงงานวิจัย บริการวิชาการสู่ภาคปฏิบัติ รวมถึงการให้คำปรึกษาทางวิชาการ เผยแพร่ความรู้ผ่านทางหลักสูตรการอบรมและสัมมนา ซึ่งเน้นการบูรณาการเชื่อมโยงองค์ความรู้ในแขนงสาขาวิชาที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลิตงานวิจัยและงานวิชาการเชิงประยุกต์ที่มีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยจัดทำความร่วมมือทางวิชาการกับทางภาครัฐและเอกชน ทั้งในภูมิภาคเอเชีย อเมริกา ยุโรป ซึ่งสอดคล้องกับแผนการพัฒนาระบบโลจิสติกส์ การค้า และการบริการ รวมทั้งเป็นกลไกการขับเคลื่อนเชิงยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย และประเทศอย่างต่อเนื่อง นิสิตทุกคนและคณะโลจิสติกส์ได้รับโอกาสในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทั้งการฝึกภาคปฏิบัติในสถานประกอบการ อาทิ คลังสินค้า ผู้ประกอบการการขนส่ง ศูนย์กระจายสินค้า ท่าเรือแหลมฉบัง ท่าเรือมาบตาพุด ท่าเรือกรุงเทพ สายการเดินเรือ ตัวแทนขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ และสถานประกอบการอื่นๆ อีกทั้งยังมีการศึกษาดูงานทั้งในและต่างประเทศ อันจะเป็นการเพิ่มพูนทักษะ องค์ความรู้ สร้างความเชื่อมั่น และเป็นการเปิดโลกทัศน์นอกเหนือจากการเรียนในชั้นเรียน ในวันนี้ คณะโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา พร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำ ในการพัฒนาบุคลากรที่มีคุณภาพ ทางด้านพาณิชยนาวี การจัดการโลจิสติกส์และโซ่อุปทาน ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน เพื่อตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาล เพิ่มศักยภาพด้านการแข่งขัน และความเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจการค้าระหว่างประเทศ ทั้งยังเป็นฐานหลักสำคัญของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขันกับทั่วโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ ภายใต้รั้วสีครามแห่งนี้ คณะโลจิสติกส์ มหาวิทยาลัยบูรพา
มีวินัยใฝ่ความรู้ผู้ธรรมและจริยธรรม